สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My หลังจาก อี พี ที่สองถูกปล่อยออกมาก็ถือว่ากระแสตอบรับดีไม่น้อยกว่า อี พี ที่หนึ่งเลยครับและดูเหมือนว่า อี พี นี้จะเริ่มก่อตะกอนปูเรื่องราวให้เราได้เห็นและเพิ่มเติมสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นไปอีกนะครับวันนี้ผมเลยอยากจะมาคุยและพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจหลังจากที่ลงรีวิวไปแล้วเรามาดูกันต่อครับว่ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในตอนนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยแล้วก็ขึ้นแจ้งเตือน spoil ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีการเปิดเผยตอนแรกและตอนที่สองของ She-Hulk นะครับ เริ่มกันกับเรื่องแรกเลยครับผมการเดบิวต์เปิดตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่หลังจากที่เจนได้ยุติการอาละวาดของเน็ตไอดอลสาวไทเทเนียและได้ช่วยเหลือเหล่าคณะลูกขุนข่าวของเธอก็ได้ถูกนำเสนอให้สาธารณชนได้รับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของผู้มีพลังฮักเขียวอีกคนทำให้เธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมากถูกยกย่องจากเหล่าผู้คนและได้รับความชื่นชมของประชาชนอยู่มากโขเลยทีเดียวชนิดที่ว่าลงสมัครแคนดิเดตนายกได้เลยล่ะครับและบางก็เรียกเธอว่าสาวร่างเขียวฮีโร่ผู้ช่วยชีวิตและจากคำให้การของคนในเหตุการณ์ครับที่พวกเขาเห็นว่าเจนเป็นสาวมาดภูมิฐานและชีกายร่างเป็นฮักนั่นเลยทำให้เจนได้ชื่อชีฮักมาโดยไม่ตั้งใจถึงแม้เธอจะไม่ค่อยชอบใจก็ตามแต่ตอนนี้ทุกคนต่างรู้จักเธอและเรียกขาน เอ เค เอ ของเธอในนามว่าชีฮักเหมือนกับที่บรูซเอาชื่อสมาร์ทฮักมาใช้จากที่ผู้คนกล่าวขานเขาในเวอร์ชันล่าสุดของฮักณปัจจุบันนี้นั่นเองครับเรื่องที่สองการเปลี่ยนแปลงอัตราการเผาผลาญหลังจาก อี พี ที่แล้วบรูซได้บอกถึงข้อดีของการเป็นฮักที่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้เป็นถังๆและสามารถเผาผลาญมันได้ดีเกินกว่าคนปกติมากโขตอนที่หัวหน้าของเจนมาแจ้งข่าวกับเธอและขอให้เธอกลับร่างมาเป็นคนปกติพอเจนกลับมาเป็นมนุษย์เท่านั้นแหละครับเธอก็ต้องฟุบไปกองกับพื้นพอเมื่อกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ร่างกายของเจนก็จะต้องพบกับอัตราการเผาผลาญแอลกอฮอล์เท่ากับมนุษย์ทั่วไปเลยทำให้เธอคุยกับหัวหน้าในขณะที่เมาแออยู่แบบนั้นสรุปง่ายๆตามสมการนี้ก็คือชีฮักเท่ากับไม่เมาและเจนเท่ากับเมานั่นเองครับเรื่องที่สามข่าวดีและข่าวร้ายของการเป็นชีฮักแน่นอนครับการที่เจนได้เข้าเดบิวต์เข้าสู่วงการซูเปอร์ฮีโร่มามันทำให้มีผู้คนชื่นชอบในตัวของเธอเป็นอย่างมากแต่เป็นธรรมดาที่ข่าวดีย่อมมาพร้อมกับข่าวร้ายและข่าวร้ายนั่นก็คือการที่เธอนั้นถูกไล่ออกจากตำแหน่งรองอัยการเขตจากวีรกรรมการเดบิวต์ของเธอเข้าสู่การเป็นซูเปอร์ฮีโร่ถึงแม้เจนจะสามารถช่วยให้คณะลูกขุนรอดชีวิตมาได้ก็ตามเพราะการที่เธอเข้าปกป้องคณะลูกขุนในคดีที่เธอกำลังจะว่าความอยู่ทำให้คู่กรณีอย่าง จี แอล เค แอนด์ เอช ใช้เป็นข้ออ้างในการมองว่าเป็นการตัดสินที่เข้าข้างเจนจนทำให้คดีนี้โมฆะไปในที่สุดนี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นทั้งส่างเมาและตกงานไปพร้อมกันนั่นเองครับเรื่องที่ห้า เอ เค เอ ฟูหยอยอันนี้ค่อนข้างตรงตัวเข้ากับคาแรคเตอร์ของเธอครับมันเป็นอีกหนึ่งฉายาที่บรูซใช้เรียกเจนเพราะด้วยความที่เธอนั้นมีผมที่ฟู และเป็นหย่อยๆเหมือนกับฝอยขัดหม้อมันเลยทำให้เธอถูกเรียกแบบนั้นจากบลูซผู้เป็นญาติของเธอนั่นเองในตอนที่แล้วบลูซก็เรียกและในตอนนี้บลูซก็ได้เรียกอีกครั้งและญาติๆของเธอครับอาจจะเรียกเธอในชื่อนี้ด้วยอย่างเช่นพ่อแม่แล้วก็เชดลูกพี่ลูกน้องอัจฉริยะอีกคนนั่นเองรอชมในตอนต่อๆไปครับว่า เอ เค เอ ฟูหยอยจะถูกเรียกไปจนจบซีซั่นหรือเปล่าเรื่องที่หกครับดากแน่นๆของกัปตันอเมริกาเยียวยาทุกสิ่งในฉากนี้ครับเราได้เห็นข้อความจากแม่ของเจนเรียกให้เธอกลับไปทานข้าวกับครอบครัวแล้วเราก็จะได้เห็นวอลเปเปอร์หน้าจอโทรศัพท์ของเจนที่เป็นรูปก้นแน่นๆของแคปเรียกได้ว่าแค่ก้นมาหน้าไม่เกี่ยวเพราะจาก อี พี ที่แล้วเจนเองดูเหมือนจะเสียน้ำตาและฟูมฟายเอ่ยปากเสียดายตูดแน่นๆของกัปตันอเมริกามาแล้วถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องแย่ๆแค่ไหนแต่ถ้าเธอจับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมองก้นแน่นๆของแคปมันก็สามารถช่วยเยียวยาเจนได้แล้วครับเรื่องที่เจ็ดครับผมการกล่าวถึงฮอกอายในวงสนทนาระหว่างเครือญาติในวันรวมญาติครอบครัวของเจนหลังจากที่ได้รู้ว่าเธอเป็นชีฮักพ่อของเธอก็ได้กล่าวถึงฮอกอายว่าเวลายิงธนูออกไปเขาต้องไปตามเก็บลูกหรือเปล่าเพราะพ่อของเจนดูเหมือนว่าจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยและถ้าหากมีลูกธนูเต็มไปหมดทุกที่คงเป็นอันตรายและไม่ดีแน่ๆที่ผมสงสัยก็คือทำไมต้องฮอกอายฮีโร่คนอื่นมีเยอะแยะถมไปทำไมต้องเป็นเขาไม่แน่เราอาจจะได้เห็นฮอกอายโผล่มาในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะที่แน่ๆแดร์เดวิลต้องมาแน่นอนครับและหรือว่าการกล่าวถึงฮอกอายเป็นเพียงแค่มุกขำๆหรือความขี้สงสัยของคุณพ่อเองเท่านั้นครับเรื่องที่แปดครับตัวละครเชสเชสเป็นลูกพี่ลูกน้องอัจฉริยะอีกคนที่บรูซได้กล่าวถึงใน อี พี ที่แล้วที่เราจะได้เห็นเพียง artwork จากตอนจบก่อนเข้า end credit ของตอนที่แล้วแต่พอมาในตอนนี้ครับตัวละครเชสตัวจริงก็โผล่มาแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้โชว์ความสามารถทางด้านความอัจฉริยะสักเท่าไหร่แต่ที่เห็นได้แน่ๆก็คือ character ของเขาค่อนข้างมีความปากร้ายและจิกกัดเจนไม่เบาเลยทีเดียวหลังจากที่เธอเพิ่งตกงานมาหมาดๆและกลับมาในวันรวมญาติรอดูต่อไปครับเพราะเท่าที่เขาเปิดตัวมาในตอนนี้เขาได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าความอัจฉริยะของเขาจะไปในทิศทางไหนส่วนตัวผมเชื่อว่าถ้ามีการเอ่ยว่าเขาเป็นอัจฉริยะแบบนี้แล้วยังไงเราต้องได้เห็นเขามีบทบาทเด่นสำคัญและอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเป็นวายร้ายของซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นได้เรื่องที่เก้าหนูโอเคเท่ากับหนูไม่โอเคเป็นประโยคที่เจนได้บอกกับพ่อที่ถามไถ่ว่าเธอเป็นอะไรไหมกับเหตุการณ์และสิ่งที่เจนได้พบเจอมาแต่เจนเองก็เลือกที่จะบอกพ่อว่าเธอโอเคทั้งที่ในความจริงแล้วมันไม่โอเคเลยคำพูดแนวๆนี้เราคงพอจะเคยได้ยินกันมาบ้างอย่างการที่บอกว่าไม่เป็นไรแต่แท้จริงแล้วมีอะไรสุดๆยิ่งถ้าเป็นคำพูดที่ออกจากปากผู้หญิงด้วยแล้วเชื่อเลยครับว่าต้องมีอะไรแน่ๆฉะนั้นถ้าหากมีคนที่เรารักบอกว่าโอเคหรือไม่เป็นไรให้เราเอาใจใส่เขาให้มากๆด้วยนะครับเรื่องที่สิบครับข้อเสนอจาก จี แอล เค แอนด์ เอช เมื่อเจนได้พบกับคุณฮอลลีเวย์คู่กรณีของเธอในคดีที่เพิ่งผ่านพ้นมา เขาได้ยื่นข้อเสนอให้เจนมาร่วมงานกับเขาเพราะด้วยทักษะการว่าความและฝีมือที่เหนือชั้นถ้าหากไม่มีเรื่องของการแปลงร่างเป็นชีฮักเจนก็อาจจะชนะในคดีนั้นไปแล้วคุณฮอลลีเวย์เลยได้เสนอตำแหน่งให้เจนมาเป็นหัวหน้าแผนกใหม่ที่เขากำลังจัดตั้งขึ้นซึ่งก็คือแผนกกฎหมายยอดมนุษย์และเจนเธอก็ตบปากรับคำด้วยแต่ทว่าเมื่อก้าวเท้าเข้ามาในตำแหน่งงานนี้เธอก็รู้ในภายหลังว่าการทำงานของเธอนั้นจะต้องอยู่ในร่างของชีฮักเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้กับแผนกนี้และนี่ก็คือเหตุผลที่ตัวของเจนถูกรับเลือกมาให้ทำงานนี้สรุปก็คือเธอตกงานเพราะเป็นชีฮักและได้งานเพราะเป็นชีฮักบวกกับความเป็นทนายเช่นกันเรื่องที่สิบเอ็ดครับวัตถุประสงค์ของแผนกกฎหมายยอดมนุษย์เนื่องจากมียอดมนุษย์เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆอาทิเช่นไทเทเนียและคนอื่นๆที่จะมาในอนาคตซึ่งจากตัวอย่างเราก็พอจะเห็นบ้างแล้วและนี่เองจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ จี แอล เค แอนด์ เอส ได้ก่อตั้งแผนกนี้ขึ้นมาเป็นที่แรกเพื่อว่าความให้มนุษย์ผู้มีพลังพิเศษโดยเฉพาะเพราะใช่ว่าผู้มีพลังพิเศษจะอยู่เหนือกฎหมายต่างๆได้และพวกเขาเองก็ควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการทวงคืนความยุติธรรมเช่นกันนี่จึงเป็นสาเหตุของการที่มีแผนกนี้ขึ้นมานั่นเองครับเรื่องที่สิบสองครับผม Break the Fourth Wall การแหวกกำแพงที่สี่มาจนถึง อี พี นี้ครับเราก็ยังได้เห็นชีฮักได้หันหน้ามาคุยกับเราบ่อยๆในแบบที่ไม่มีใครได้ยินเธอด้วยซึ่งจะถี่ขนาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราน่าจะได้เห็นเธอหันหน้ามาคุยกับเราชักสีหน้าใส่เราตลอดทั้งซีรีส์แน่นอนครับสิบสามครับผมคดีแรกของชีฮักหลังจากที่เธอกลายเป็นทนายรับจ้างตามสั่งให้กับ จี แอล เค แอนด์ เอส งานแรกที่เจนได้รับมอบหมายก็คือการพากทันให้เอมิลบอนสกี้หรือ Abomination ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยอยากจะทำก็ตามเพราะอย่างที่เรารู้กันดีเอมิลเคยเกือบฆ่าฮักมาแล้วและชายคนนี้เองก็เลือกที่จะให้เจนมาเป็นคนว่าความให้เขาด้วยตัวเองเจนจึงต้องไปพูดคุยกับเอมิลก่อนที่จะตัดสินใจรับว่าความให้แก่เขาเรื่องที่สิบสี่ครับการปรากฏตัวของหน่วย Damage Control การมาของพวกเขาครั้งนี้ครับมาพร้อมกับ location สำคัญมันคือเรือนจำความหนาแน่นในระดับ Extra ที่เอาไว้ใช้คุมขังเหล่าผู้มีพลังพิเศษและอาชญากรที่อันตรายมากๆซึ่งยังไม่เป็นที่แน่ชัดมากนะครับว่าคุกแห่งนี้จะถูกเรียกว่า The Cube เช่นเดียวกันกับใน comic หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคุกแห่งนี้ได้กักขังผู้มีพลังพิเศษและอาชญากรที่อันตรายสุดๆเอาไว้แล้วหนึ่งในนั้นก็คือเอมิลบอนสกี้หรือ Abomination เราดูกันต่อไปครับว่าคุกแห่งนี้จะหนาแน่นสักแค่ไหนเพราะก่อนหน้านี้เราได้เห็นคุก The Raft ที่ตั้งอยู่กลางทะเลมาแล้วคุกนั่นที่ดูเหมือนว่าจะหนาแน่นเอามากๆก็ยังถูกกัปตันอเมริกาทะลวงเข้าไปได้อย่างง่ายดายมาแล้วนั่นเองครับก่อนที่เราจะไปกันต่อขอขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับกับ Feature Skill คอร์สเรียนออนไลน์ที่สอนทุกอย่างของโลกยุคใหม่มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เลือกมากมายเช่นการตัดต่อการทำคอนเทนต์ที่มีตั้งแต่ความรู้พื้นฐานจนถึงขั้น advance สามารถเลือกเรียนตามที่เราต้องการได้ครับรับโค้ดส่วนลด Joonner My ไปเรียนตอนนี้ในแพ็กเกจสุดคุ้มแบบเหมาๆโดยที่เราจะเลือกเรียนคอร์สไหนก็ได้กว่า หนึ่งร้อยห้า สิบเก้า คอร์ส หรือจะเป็นแบบประหยัดเรียนรายคอร์ส รับโค้ดส่วนลดนี้ไปลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทได้เลย นอกจากจะได้ skill แห่งอนาคตติดตัวมาแล้ว หลังเรียนจบยังมี certificate รับรองจากคอร์สเรียนให้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจแวะไปชมรายละเอียดกันได้ในลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ครับผม เรื่องที่ สิบห้า ข้อเท็จจริงที่อาจจะทำให้เอมิลพ้นโทษ แน่นอนครับว่าการถล่มทางย่านฮาเลมทำให้เอมิลต้องติดคุก ทว่าการปรากฏตัวครั้งนี้ของเขา เขากลับบอกว่าเรื่องที่ผ่านมาระหว่างเขากับบรูซไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เอมิลบอกกับเจดว่ามันคือคำสั่งโดยตรงจากรัฐบาลสหรัฐ และเป็นเพราะผลข้างเคียงจากเซรุ่ม super soldier ที่อัดแน่นเข้าไปในร่างกายของเขามากจนเกินไป เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาอาละวาดไปทั่วทั้งย่านฮาเลมจนพินาศไปหมด เดี๋ยวไม่น่าใช่นะ เราเห็นลุงไปหามาฉีดเองนะ เป็นแค้นส่วนตัวล้วนๆแหละ แต่เอมิลก็ยังกล่าวอ้างต่อไปครับว่า เขานั้นเป็นเพียงแค่ทหารที่ถูกส่งไปทำภารกิจตามคำสั่งเท่านั้น และคิดว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายธรรมะเหมือนกับพวกกัปตันอเมริกาอะไรพวกนั้น ซึ่งนี่แหละครับ มันอาจจะเป็นข้อโต้แย้งที่เจนจะสามารถนำไปช่วยว่าความให้เอมิลสามารถพ้นภาคทัณฑ์ได้ ยังไงรอติดตามกันต่อไปครับ ถ้าเกิดว่าพยานปากเอกอย่างด็อกเตอร์สเติร์นโผล่มาในซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ข้อโต้แย้งของเอมิลอาจจะไม่พ้นและไม่สามารถหลุดคดีนี้ไปได้นั่นเองครับ เรื่องที่ สิบหก ครับผม ฮักมุ่งสู่ซาคาหรือเปล่า หลังจากที่เจนโทรหาบรูซและพูดถึงเรื่องที่เธอจะว่าความให้กับเอมิลครับบรูซเองก็ตกลงและยินดีเช่นกัน เพราะในตอนนี้เขาให้อภัยเอมิลและเขาเป็นคนใหม่แล้ว เราก็จะเห็นว่าฮักกำลังนั่งอยู่ในยานของพวกซาคา ที่เคยโผล่มาตัดหน้ารถของพวกเขาในตอนที่แล้ว และยานลำนี้กำลังพาฮักท่องไปในอวกาศซึ่งปลายทาง อาจจะเป็นดาวซาคาหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าถ้าอ้างตามทฤษฎีที่ผมเคยว่าไว้ฮักอาจจะเปิดสิ่งนอกโลกไว้นานแล้ว และทำให้เกิดเหตุอะไรบางอย่างขึ้นมา เลยทำให้บรูซต้องกลับไปแก้ไข กลับไปหาลูกของเขา เพื่อแสดงความเป็นพ่อหรือเปล่า หรืออาจจะกลับไปช่วยดาวซาคาที่กำลังเดือดร้อนอยู่ ยังไงต้องรอติดตามใน อี พี ถัดๆไปครับว่าประเด็นนี้จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า เรื่องที่ สิบเจ็ด ครับ เอมิล วี เอส วองซากาในตอนนี้เจน เธอได้ตัดสินใจแล้วครับว่าจะว่าความให้กับเอมิลและเธอก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเธอจะสามารถชนะคดีได้ แต่เมื่อเธอได้เห็นข่าว Abomination กำลังต่อสู้ใน Underground Fight Club มันก็ทำให้ความมั่นใจของเธอลดน้อยลงทันที ถึงขั้นที่เธอต้องเอ่ยปากออกมาเองว่าบรรลัยแน่งานนี้ และไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเอมิลออกจากคุกไปได้ยังไง ต้องเป็นฝีมือของเฮียวองซาก้าแน่นอน เพราะเราเห็นกันมาแล้วในภาพยนตร์เรื่องชางชีนั่นเอง และตอนหน้าเชื่อว่าเฮียแกต้องได้รับหมายสารและโผล่มาแน่นอนครับ เรื่องที่ สิบแปด ครับผม artwork ก่อน end credit ถ้าเราลองสังเกตดีๆครับ artwork บางภาพก่อนที่จะนำสู่ end credit ถ้าดูเผินๆก็คงจะไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ถ้าลองมองและคิดตามก็จะเห็นว่า มันคือการ spoil ตอนต่อๆไปครับ เหมือนกับที่ตัวละครเชดปรากฏตัวใน artwork ของตอนที่แล้ว แล้วก็โผล่มาในตอนนี้นั่นเอง และในตอนหน้าเราคงจะได้เห็นเจนเล่นแอปหาคู่ เหมือนกับที่ภาพ artwork ใบนี้ได้เผยออกมาในระหว่างที่เธอทำงานแน่เลย และเรื่องสุดท้ายท้ายสุดครับ end credit ของตอนที่ สอง เป็นที่ทราบกันดีครับว่าซีรีส์เรื่องนี้จะมี end credit โผล่มาทุกตอน ซึ่งตอนนี้ก็เช่นกันครับ มันได้เผยให้เราได้เห็นถึงเรื่องราวของตระกูลฮักว่าพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันยังไง เป็น end credit ที่เผยให้เห็นความเป็น family และมีความเป็นฮักอยู่ในนั้นได้ดีมาก มันอาจจะไม่ได้ดู peak เหมือนกับตอนที่แล้วครับ แต่มันก็ทำให้เราได้เห็นการที่ฮักอยู่ร่วมกับครอบครัวได้นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสิ่งที่น่าสนใจในซีรีส์ She-Hulk Attorney at Law ใน อี พี ที่ สอง ที่ผมหยิบยกมาพูดคุย ต้องบอกเลยว่าทั้ง สิบเก้า เรื่องนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีประเด็นอื่นๆที่เยอะมากๆ หากตกหล่นตรงไหนไปหรือเพื่อนๆอยากจะเสริมเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ